สวัสดีครับ วันนี้นะฮะจะมาสอนวิธีติดตั้งนะครับสำหรับท่านที่ซื้อเจ้ากล้อง Robot ตัวนี้ไปนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เราเสียบสายไปให้กล้องให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ด้านหลังตรงนี้นะฮะ แล้วก็รอจนกล้องพร้อมทำงานนะครับ อย่าลืมเสียบปลั๊กนะครับ ประมาณนาทีหนึ่งฮะกล้องถึงพร้อมทำงานนะครับ ระหว่างนี้นะฮะให้เราไปดาวน์โหลดนะครับแอปที่ชื่อ ICSEE เข้ามาในมือถือให้เรียบร้อยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับทำการเปิดนะครับ เดี๋ยวรอกล้องพร้อมทำงานแป๊บหนึ่งนะฮะเขาจะหมุนรอบตัวนะฮะแล้วก็มีเสียงพูดนะฮะอันนี้หมุนแล้วนะครับ
System starting up. Wait to be configured.
ถ้ากล้องหยุดหมุนเมื่อไหร่นะครับ เราก็สามารถเพิ่มกล้องได้แล้วนะครับ โอเค หยุดหมุนแล้วนะครับ เมื่อเข้ามาที่แอปนะครับ การใช้งานครั้งแรกนะครับ ถ้าท่านที่ไม่อยากลงทะเบียนนะครับ ก็สามารถเข้าด้วย Facebook ก่อนนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ กดเครื่องหมายบวกมุมบนขวานะครับ ตรงนี้ เลือกคำว่าเริ่มติดตั้งกล้องนะครับ ก่อนจะมาเลือกคำว่าเริ่มติดตั้งกล้อง อย่าลืมเชื่อม Wi-Fi ที่บ้านให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกดขั้นตอนต่อไปครับ เจอหน้าต่างนี้นะครับ เขาจะบอกว่า Wi-Fi สองจุดสี่ จะใช้ได้นะครับ ห้าจี จะไม่รองรับนะครับ ให้เราเลือก Wi-Fi บ้านเราตัวที่ไม่ใช่ ห้าจี นะครับ ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ กดยืนยัน กดยืนยันอีกครั้งนะครับ อันนี้คือเขาจะเตือนให้เรา เอ่อ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ โอเค กดยืนยัน
Connecting. Please wait.
ที่เราเห็นกล้องมันเคลื่อนไหวนะครับ ตอนนี้มันมีระบบ เอ่อ เอ ไอ อยู่นะครับ ก็คือแผนถ่ายเวลามีการเคลื่อนไหวนะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะหมุนไปหมุนมา ซึ่งตรงนี้เราสามารถปิดได้นะครับ แล้วเราก็รอให้กล้องมันเชื่อมต่อไป ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ประมาณนาทีหนึ่งนะฮะถึง ใช้ได้
Connect to router successfully.
อันนี้คือใช้ได้แล้วนะครับ ก่อนการใช้งานนะครับ เราต้องตั้งรหัสผ่านนะครับ ภาษาอังกฤษผสมตัวเลขนะครับ ตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้นะครับ หกหลักขึ้นไปนะครับ ผมเอาหกหลักพอ โอเค เสร็จแล้วกดยืนยันนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อกล้องนะฮะ นี่ผมยังไม่ตั้งนะ กดบันทึกไปก่อน ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะถามเรื่องการบันทึกลงเมมนะ ตอนนี้ผมใส่เมมละ อันบนก็คือบันทึกทั้งวันนะครับ อันล่างคือบันทึกเฉพาะเวลาที่พบการเคลื่อนไหวนะครับ ผมเลือกอันบนนะฮะ กดขั้นตอนต่อไป เสร็จแล้วกดตัวนี้เขาหมายถึงว่าจะให้เขาแจ้งเตือนไหมในมือถือไหม ถ้าเปิดไว้คือแจ้งเตือนนะครับ ผมกดดันนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลดทดลองเอ่อ การแพนนะครับ ดูว่าใช้งานได้ไหมนะครับ อันดับแรกให้เราไปที่การตั้งค่าอันสูงก่อนนะครับ ปิดระบบ เอ ไอ ก่อนนะครับ เวลาเราแพนมันจะได้ไม่ไม่ขัดกับระบบของเขานะฮะ โอเคแต่ test ดูนะครับ โอเคหมุนซ้ายนะครับ มาฮะโอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะฮะผมจะสอนว่าการตั้งค่าต่างๆนะครับทำยังไงนะครับ โอเคครับ